พี่เลเขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่ชุมชนเกาะศาลเจ้าเนี่ยนะครับผมต้องมาหานี่เลยครับป้าแต๋วสวัสดีครับป้าแต๋วครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าป้าแต๋วนี่มีเมนูแบบว่าเด็ดๆของที่นี่ใช่ไหมครับ
จ้ะก็ขอแนะนำให้ว่าเห็ดตับเต่าเป็นพื้นบ้านของตลิ่งชันเนี่ยค่ะ
เห็ดตับเต่าก็คือเห็ดที่เป็นใหญ่ๆที่บางทีแบบว่าคนแบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะที่เวลาได้มาแล้วทุกคนจะตกใจว่าเฮ้ย
จ้ะ ดอก ใช่ค่ะ
มันกินได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วกินได้
ได้ค่ะ
นะครับผมแล้วก็คือนี่คือป้าแต๋วหั่นมาเป็น
หั่นมาเป็นชิ้นจ้ะ
ลูกเต๋า แล้วนี่
แล้วก็แช่น้ำปูนค่ะน้ำปูนแดงเนี่ยค่ะ
อ๋อใช่น้ำปูนแดงเฉยๆเลย
ใช่ค่ะแช่แล้วก็เอามาพอสัก20
นะ
นาทีพอมัน
ก็มาล้างน้ำ
ค่ะมาล้างแล้วก็ต้มกับมะขามเปียก
ใช่แต่ว่าเนื้อของเห็ดตับเต่าเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นนะแข็งมากต้มนานไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็ประมาณ20 นาทีค่ะ
โอ้โหแล้ววันนี้ป้าแต๋วจะทำอะไรให้ผมกินครับเนี่ย
ก็ยำไงคะยำใส่เนี่ย
ยำเห็ดตับเต่าเลย
ยำพื้นบ้านเนี่ยค่ะ
ยำพื้นบ้านเลยนะครับกะทิด้วยเหรอครับ
กะทิด้วยค่ะ เพราะพื้นบ้านจะใช้กะทิค่ะ
อ๋ อต้องใช้กะทิด้วยนะมันก็จะละมุนขึ้น
จ้ะ แล้วก็ตั้งเตาแล้วก็เอาไอ้เนี่ยใส่
ได้เลยครับ
ค่ะช่วยได้เลยค่ะ
ได้เลยบอกผมได้เลยว่าให้ผมทำอะไรบ้าง
จุดแก๊สค่ะ
เดี๋ยวจุดแก๊สก่อนเลยนะครับผม ไฟประมาณไหนฮะอ่อนลงเนาะ
อ่อนค่ะ
ครับ
ก็ใส่ด้วยกะทิค่ะค่ะ
โอเค
ค่ะพอแล้วค่ะ
โอเคครับครับผม
เอาเห็ดตับเต่าใส่ค่ะ
เห็ดตับเต่าใส่เลยนะครับเต่าครับโอเค อย่างนี้
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำพริกเผา
ฮะเราต่อด้วยอะไรดีจ๊ะ
แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกมีมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำปลา
อ๋อนี่ปรุงมาแล้วด้วยเนาะก็ใช่ผมว่ามันข้นอ๋อเหมือนน้ำปลาหวานเงี้ย
ด้วยค่ะเคี่ยวไว้ค่ะ ค่ะ
ผมว่าหอมแล้ว
นะคะ หอมแล้วก็ใช้ได้แล้วปิดแก๊สเลยค่ะ
ปิดแก๊สได้เลยนะครับ
จ้ะแล้วก็บีบมะนาวค่ะ
มา ปั๊บอย่างนี้ป้าแต๋วทำอาหารได้หมดเลยสิ
ได้ค่ะไม่ได้หมดหรอกค่ะได้พอดี
ครับ ได้พอดี เฮ้ยตกใจพี่เลมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย ทำ อะไรกันอยู่เนี่ยเสร็จหรือยัง
ฮะ
เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วพี่เลต้องบอกนี่พาให้ผมมาเจอป้าแต๋วนี่ถูกคนเลยนะแกทำอาหารแบบปุ๊บปั๊บปั๊บนะสอนผมนี่แป๊บเดียวนี่ออกมาหอมเลย
อ่า ใช่ไหม ตกลงป้าได้ทำไหมครับหรือว่าพี่เขาโชว์ฝีมือ
ก็ ให้ทำดีค่ะ
ป้าเขาผมเป็นลูกมือ
อ๋อ
ป้าเขาเทรนผมอยู่
เมื่อกี้เรียกทั้งป้าทั้งพี่ตกลงจะเรียกพี่ได้ไหมครับเรียกพี่
ยายดีกว่าค่ะ
แล้วจากนี้ต่อเราอยู่ข้างในนี้เราทำไงต่อครับป้าครับ
ก็เสร็จแล้วก็เอานี่ใส่อย่างเดียว
อันนี้ใส่ลง
ใส่ไปในนี้เลยครับ
ก็ทาน
ไปในนี้เลย
ใส่เลยครับ
อันนี้ใส่เลยค่ะ
เลยนะฮะอย่าไปคิดมาก
นี่คือมีอะไรบ้างครับผัก
คีมีใบมะกรูดแล้วก็มะม่วง
ใบมะกรูด
มะม่วง
ดิบ
แล้วก็ผม
เน้นเป็นเปรี้ยวด้วยใช่ไหมฮะ
จ้าเดี๋ยวมันจะออกเปรี้ยวอีกนิดหนึ่งแล้วก็มีเผ็ด
ไม่เชื่อว่ามันเปรี้ยวอ๋อมันมีพริกอยู่นะครับนี่ก็
ลองทานดิคะไม่เปรี้ยวก็
ครับ โป๊กเขาให้
โอ้โหท่านผู้ชมครับดูซะก่อนน่ารับประทานมาก
อ๋อคราวนี้แหละพอคลุกปุ๊บก็จะข้นแล้ว
เนี่ยก็น้ำจะลดลงไปแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จปุ๊บกวนไปสักพักแล้วกันนะ
ลองชิมดูใหม่สิคะใช้ได้แล้วค่ะ
ครับแบบนี้อ่ะ
เรื่องชิมนี่ต้องยกให้ผมนะครับ
ครับ
ขอใช้ซ้อนได้ไหม
ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ไอเห็ดนี่มันอร่อยมากนะมันกำลังดีนะมันดึบๆนะ
อร่อยมันแบบ อ่ะจัดใส่จานเลย
สวยงามครับพี่กิ๊กครับ
ครับผมแล้วเป็นไงพี่เลไปแถวนี้มานี่ได้เรียนรู้ได้เจออะไรมาบ้างครับพี่
รู้สึกประทับใจมากๆนั่นก็คือการแทงปลวก
อ่าฮะ ฮะ
แกงหยวก
แทงหยวก
ไม่มีใครแก้
ไหนๆก็ไปแทงหยวกมาแล้วอย่างนี้ถ้า
เดี๋ยวเกิด inspiration เหรอ
ใช่แล้วผมได้แรงบันดาลใจแล้วว่าถ้ามาแถวนี้เนี่ยเราจะทำอะไรให้ออกมาเป็นเมนูสไตล์ KKJL เพราะฉะนั้นผมฝากพี่เลอีกรอบได้ไหมพี่เดินทางไกลแล้วฝากเอา หัวปลี
หัวปลีใช่ไหมหน้าตาเป็นไงนะ
ใช่ ที่เป็นเนี่ยเป็นตุ่มๆ
สีเหลืองๆ
สีม่วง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 แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแงะเอาข้างในมาใช้
สีม่วงๆใช่ไหม ผมเดินผ่านมาแล้วเดี๋ยวผมไปเอาให้
แล้วก็ใบบัวด้วย
ฮะเดี๋ยวก่อนนะ
ใบบัวเอาแบบใบใหญ่ๆหน่อย
ใบบัวด้วยใช่ไหม
ครับผม
หัวปลีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
สองอย่างพอนะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปนะหาวัตถุดิบให้พี่เขาก่อน
ได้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 
ได้
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับผม
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
โอเค
โอเค
ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม มาของเราครับป้าแต๋วตรงนี้ ลองชิมสักทีไหมป้าแต๋วว่าฝีมือปรุง ได้รสไหม
ตกลงใครยำเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวขอลองให้
ผมทำแต่สูตรป้าแต๋วแต่ผมก็กลัวไง
work มากฮะ
ก็คือรสนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
นะป้าแต๋วบอกก็จะเป็นรสอื่นได้ไงแล้วก็ฉันก็บอกไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเฮีย
สรุปแล้วเอาอะไรนะหัวปลี
ใบบัว
ใบบัวเจอกัน
ครับ วันนี้แน่นอนครับผมมาขนาดนี้แล้วนะฮะมารบกวนป้าแต๋วถึงที่เราก็ต้องมีของมาให้ป้าแต๋วเหมือนกันครับผมเครื่องครัวไมเออร์เครื่องครัวเพื่อสุขภาพครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป้าแต๋วครับ
จ้า
ขอบคุณมากครับเสียงปรบมือให้ป้าแต๋วด้วย
จ้า จ้า
เดี๋ยวเราไปพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผมส่วนเดี๋ยวพี่เลกลับมาปุ๊บเราก็จะมาทำเมนูในสไตล์ KKJL กันเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะทำอะไรจ้านี่คุณได้หัวปีของกล้วยอะไรมาครับ
ตานีใช่ใช่ตรงนี้นี่เอง
แล้วมีใครตามมาเปล่า เมื่อกี้ขอยังตอนที่ไปเอามา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ <laughs> เป็นไรตั้งจิตขอตรงนี้ก็ได้